มาต่อกันข้อ 25 นะคะ โจทย์นะคะให้มานะ ดูแล้วมันจะเหมือนกับข้อ 24 นะคะ ก็เราก็จะหาคำตอบของตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราค่อยมาแปลงเป็นฐาน 8 นะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะ ก็ตั้งเขียนโจทย์เลยนะคะ หาร 2นะ ใส่บวกนะ ตัวด้านหลังด้านล่างก็คือเราต้องเขียนให้ตรงกันนะคะ เขียนจากด้านหลังนะคะ ใส่ฐาน 2ด้วยนะคะ เราก็มาบวกกันเลยนะคะ ก็ 1 1 ได้ 0 ทด 1 นะคะ 1 1 ได้ 0 กับตัวทด 1 เป็น 1 ทด 1 นะคะ 1 1 ได้ 0 กับทด 1 เป็น 1 ทดอีก 1 นะคะ 1 1 ได้ 0 กับทด 1 ได้ 1 ทดอีก 1 นะคะ 1 1 เป็น 0 ทด 1 1 1 เป็น 0 ทด 1 1 1 เป็น 0 ทด 1 นะคะ 1 1 เป็น 0 ทด 1 นะคะ 1 กับ 1 เจอกันอีกได้ 0 ทด 1 นะคะ 1 กับตัว 1 กับ 1 ได้ 0 นะคะ กับทด 1 ได้ 1 ทด 1 นะคะ 1 1 ได้ 0 ใส่ 0 ไปนะคะ ทด 1 นะคะ แต่มันไม่มีตัวบวกแล้วนะคะ เราก็ดึงลงมาได้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะ เรานำตัวเลขที่เราได้มานะคะ มาเรียงนะ มาเขียนเรียงนะคะ เราก็จะแปลงนะคะเป็นเลขฐาน 8 ตามที่เราต้องการนะคะ ก่อนที่เราจะแปลงเราก็ต้องแบ่งครึ่งอย่างละ 3 นะคะ เพื่อที่จะแปลงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็หาคำตอบนะคะ จากหลังไปหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะได้ 6 นะคะ ตัวนี้เราได้ 1 นะคะ ตัวนี้เราได้ 0 นะคะ และตัวนี้เราได้ 5 นะคะ ดังนั้นนะคะคำตอบของข้อ 25 เรานะคะ ก็จะได้เป็น 5016 นะคะ ฐาน 8 นะคะ ได้คำตอบนะคะของค่าฐานนะคะที่เราต้องการแล้ว